สวัสดีค่ะ มาพบกับน้อง ที่ตลาดนะคะ ตลาดกระเตานั่นเองนะคะ วันนี้คือแบบ ที่สำคัญคือคนเยอะมาก คนเข้าตลาดเยอะมากนะคะ คือตอนนี้เราไม่มาขายของนะคะ วันนี้นะคะทุกวันเรามาขายของใช่ไหมวันนี้เรา ไม่มาขายของเราจะมาทำอะไรนะคะ เราก็คิด แผนออกนะคะทุกคนคือ ทุกวันเราจะมาขายของอะ่ะ เราจะลองมาซื้อของแล้วก็ ลองพูดภาษาไทยดู ว่า เอ้ยว่าคนในหมู่บ้านจะรู้จักน้องไหมจะจำน้องได้ไหมแล้ว ที่สำคัญคือคุณนายแม่ของเราจะจำน้องได้ไหมนะคะ จะพูดภาษาไทยซื้อของแล้วก็แกล้งแบบว่าซื้อของแบบนี้นะคะ จะจำได้หรือเปล่าไม่รู้ <coughs> ไม่รู้นะคะ ตอนนี้ก็ แดดจะออกแล้วคือแบบเราแต่งตัวเหมือนหนาวสุดๆเลยนะคะ จริงๆก็หนาวอยู่แหละนะคะแล้วก็เริ่มแผนเลยนะคะ คือแบบจะให้ หลานที่จับกล้องนะคะ อยู่ไกลๆนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราใส่ไมค์เนาะมันจะได้ยินเสียงนะคะ เราไปลองดูเลยว่า เขาจะจำเราได้ไหมนั่นเองนะคะ คือจะปิดหมดเลยแบบนี้เลยนะคะ นี่เห็นแต่ตาทุกคน เขาจะแบบว่า มองไหมแบบนี้ไปซื้อของ โอเคไป <laughs> ตื่นเต้น ที่นี่นะ เราจะจับกล้องอยู่ที่นี่ ตรงนี้ตรงนี้ ไกลไปไกลไป ไหนไหน นี่อยู่ที่เสานี่เออ <laughs> ขออินใครอยู่ที่นี่อินเนี่ย น้ำ นั่งนี่
ก็ไล่เนาะ
กันนั่งหันแล้วก็ถ่ายเอ้ยไปซังก่อนนั่นเนี่ย เอ้ยนั่ง โอเค เราจะลองไปคันแรกเลย เราจะไม่ขำเราจะไม่ขำ เอาติดรถติดรถติด
นางบ่มากะ
จะ ขายเท่าไหร่เท่าไหร่ ลืมตัว เท่าไหร่นะ
ของป่า
ฟังเลย
เอาห้าขวง
เดี๋ยวก็ผมมาเอา
ปีน้ำหนัก เลี้ยงก็ได้นี่ ซื้อขายก็ได้
ไหม เฮ้ยลืมไปก็สักอะ กับว่าอันนี้ ว่าจำขืนเขาวะ ฮะ
ทำอะไรอยู่
จำได้ไหมจ๊ะ
อยู่ห้องแก
เออ เฮ้ยทุกคนจำได้เฉย อ๋อ ไม่เอาละไม่แกล้งละ คุณแม่ยิ่งจำได้เลยขนาด คุณป้าข้างๆยังจำได้เลย
ไม่ใช่ ใส่เยอะ
โอเค ฮะ เราคือแบบเข้าไปแล้วออกมาคืนเลยเขาบอกว่า อีวพองใจมัน <laughs> อีวพอง <laughs> คือน้องก็เดินออกมาเลยนะคะเดินออกมาว่า เขาก็แบบไม่ใช่หรอกอะไรประมาณนี้แล้วก็เดินออกมานะคะแล้วไปต่อไปที่คุณนายแม่นะคะแล้วก็ตลกมากเลยอะ อันนี้ขายเท่าไหร่
ขายเท่าไหร่ ขาย5 บาทเอาขายยังห้า
คุณแม่จำได้คำช่วยอ่ะ
ถามบางอย่างน่ะขายเท่าไหร่วะ ขายเท่าไหร่
เอ้ย มีคนจำได้เฉยจำได้หมดเลยแบบครั้ง แม่ก็ที่แบบปิดตาปิดตาที่ไม่คนรู้จักหัวอะไรอะ
พี่ตากับคนจักอยู่ปากกับพี่ด้วย
เฮ้ยคือทุกคนคือเสียงไม่เปลี่ยนแล้วเราแกล้งไม่สำเร็จไม่สำเร็จเลยแกล้งไม่เป็น ตลกมากเลยอะคุณป้าข้างๆเขาบอกว่า เนี่ยมันจะเขามาถามว่า นี่ขายเท่าไหร่ดีอ่ะขายอ๋อนี่ขายเท่าไหร่อ่ะถามประคำว่าอันนี้ขายกองปากอีกละ กำอู้ลืมกะอู้สมกับว่าอันกำขืนเขาแล้วอ่ะมันอะไรอิ้วฟังแต่มันอู้เหลียงจังไงเฮ้ย
เออ
อิ้วฟังแต่มันอู้เหลียงสักหมายมัน ปีข้ามมารู้จัก
ครับอ่ะ
คนนี้ไม่รู้จัก ตลกมากเลย
จำได้ว่ามาเดียกันนะก็มาหู้อีกอ่ะ
ไข่เต้า เนี่ย พี่เขาไม่รู้จักน้อง ตลกมากเลย
มันอะไรไม่รู้ฟ้ามันใจเอี้ยเป็นไฟมั่วกันมาเลย
ไม่นาน ปะคำ ใครคะ
ใจเอี้ย
ตลกคนเลยไปทุกคนเราไปดู เฮ้ยทุกคนดูสิเราไปดูเขาขายของเขาขายอะไรแบบโอ้ เริ่มร้อน คุณพี่เขาบอกว่าไม่ใช่น้องผมเลยโอเคมาเรา ทุกคนเห็นแล้วคือแบบ อันที่เราไม่เคยเห็นนะน้องก็ไม่เคยเห็นนะคะทุกคนไม่ใช่ว่าทุกคนไม่เคยเห็น เฮ้ยนี่หมกหลอดพี่แค่กินหมกหลอด อันนี้เคยเห็นนะคะมะลอด อันนี้ขายค่ะหรือนะ ก็ฝาก อ๋อ นี่มะหลอดนะคะ ก็ปัก
ก็ปากว่าชื่อกินเลย
อุ้มาเมื่อแต่ย่อ ป้า จำไม่ได้เจ๊จ้ะจำไม่ได้ คุณป้า กูเอากว้างก่อนละ
สองปากสองปากสามก๊อก เลยล่ะ
อันนี้ปั่นอุ้กว้าง
ฮาปาสากอสากออายุ
ไม่ได้ยินโอ้สวยมากเลยนะคะ นี่เป็นเหรียญนั่นน่ะ
ก้อนละก็แม่แม่ดอกไถละ
อันนี้กว้าง เอาให้ก๊อกหนึ่ง100จัดนะคะ100จัด
稍微远一点。
ก๊อกเดียว
คนนึงแต่ละ
เออ กินก็เร็วเลย <laughs> กินคนเดียว100เองนะเนี่ยเยอะมาก
我要不阿龙，你阿嫂比那个在，你干表来，你打比那哪了？
ทุกคนคือแบบเราแกล้งไม่เนียนเลยอะไม่เนียนนะคะก็เลยแบบว่า เหลืออีกคนหนึ่งที่เราจะไป แกล้งดู คือเพื่อนคุณแม่นะคะข้างๆคุณแม่นั่นเองเขาจะจำน้องได้ไหม ไปค่ะไป ไป
อย่างนี้นั่นของปั้นเลย ต้อง
เฮ้ยทุกคนอันนี้น้องไม่เคยเห็นเลย อันนี้เป็นสังอันนี้นะ
เอาเย็นหน่อยนะ
เป็นกินจ้าหือ
ฮะ
เป็นกินจ้าหือ
พอเอาเบอร์พ่อไข่ปลา
ใส่ปลา
อ่องปลา
เฮ้ยสัง
เย็นหน่อยโชมา
มันที่ออกส้มๆอ่ะ
เออ
มันจะออกส้มๆนะ
เจน่าไม่ขอ
ขาหือเนี่ย
หักอัน เห็นสามอันน่ะ
เห็นสามอันนู่น
สาม
อันนี้เป็นซ้ำนี่
ยา
ยา นี่คือจะขาดนะนี่คือ อันนี้คือแกงใส่ผักอะไรอร่อยมากนะเผ็ดๆอันเนี้ยไม่เคยเห็น
เอาละ
<laughs> เอาอันนี้กวางหนึ่งแกลองกันกินด้วย
ขอสองอันเนาะค่ะปากก็เหอะ
อ๋อ เอาหาปากโอเค จับ
นี่น่าเอา
ลองไปชิมดูฮะ
ก็ไร บอกเอาน้ำอุ่นเจ๊ก็ใครตำน้ำพริกก็ไร ก็ใครทอดไข่ปลาก็ไรหวาน
อ๋อ โอเค เราไม่เคยเห็นเฉยๆนะ <laughs> ไม่เคยเห็นเลยอะทุกคนดูสิ
ย่างเนาะกับย่างกันนะ หวาน โอ้มีปลาเมื่อขายอันเมษายก็ดันดันเนี่ย
เอาเลยฮะปาก ไปค่ะไป ฮะ ไปค่ะทุกคน อันนี้ เฮ้ยเราไปดูทางนี้ก่อน ว่ามีอะไร ทางเนี้ยมันจะเป็นแบบว่าพี่น้องหลอยหรือว่าเขาลงมาแบบเนี้ยจะขายแบบแปลกๆนิดนึงเพราะว่าอัน อะไรนะ แต่เมื่อกี้นี่ไม่แปลกนะ เราเห็นสาวสวยทุกคนเราจะเข้าไปทักแบบหน้าด้านๆนิดนึง นี่นะคะ ติ๊ดติ๊ด <laughs> น้องคำอีนะคะเราจะทักทายสาวสวย
ค่ะ
ค่ะเปิดเป็นเล็กนิดนึงไม่รู้จักเลย
วันนี้ไหลแต่งมา
<laughs> โอเค นี่เราเจอสาวสวยยูทูบเบอร์กัดบุ้งเชียงตุงด้วยนะคะ อันนี้คือเรามาทักน้องค่ะ
ด้วยนะคะ
ฝากติดตามด้วยนะคะ ซื้อซังนี่
เขาใส่ตัวเรามันจับขาเอามาเปลี่ยนกันมาหน่วยก็ได้
อ๋อ
เออน่ะหน่วยมันหันน่ะ
โอเค ไปเจอกัน <laughs> ไปเที่ยวตลาดก่อนนะ น้องไหมปี โอ้โห หัวยุ่งหมดละ อุตส่าห์อยากสวยๆนิดนึงลูบๆหัวขึ้น <laughs> ว่าอะไรเนี่ย คนเข้าตลาดเยอะ เยอะมาก ทางนี้โซนขายผัก อันนี้สวยมากเลยนะคะ ทางนี้คือขายผักเองเนาะ โอเค เฮ้ย อันนี้คือเป็นซังนี่นะ
ดอกตาง
ดอกตาง อุ้ย ดอกตางเป็นกินกับซัง
แกงแค่กันเนี่ยผมก็ซื้อมือมันเดียวหนูก็เห็น
อ๋อ เราดีกันเลยเนาะ
อีเนี่ยก็แกงแล้วก็เนี่ย
<laughs> ได้แค่กินกับมาซื้อ เหมือนเดียวนี่ขายเจ้าหือนี่ ทุกคนรู้จักกันนี่ไหม เจ้าเข็ง อู้ แตงเต้ ทุกคนมา เราจะไปอีกคนหนึ่งอยู่ใกล้ๆเนี่ย ไข่เท่าไหร่
ฮะ
เท่าไหร่
ไอ้ว่าพองกัน
จะไม่ได้เพื่อนกับฟัง อันนี้คือนี่
5 บาท 2 อัน
นี่ทุกคนรู้จักไหม ฮะ
เอาเห็น
ข้าวกระปก นี่เขาเรียกข้าวกระปกเนาะ
เอาเห็น
เออ เอาหาปากแกะสองอัน นี่ทุกคนรู้จักไหม ข้าวกระปกนี่คือทำด้วยอ้อยทำนะคะ เอาอ้อยทำ
อ้อยรีบอ่ะนี่
อ๋อ เออ มากินนะ <laughs> อ้อยดิก น้ำอ้อยดิก โอเค นี่คือ
ข้าวสวยนี่ก็มีข้าวซองเนี่ย เออ มีข้าวซอง
น้องไม้กับเอาเปียกดีนายมาทางฝั่ง ทุกคนดูแผลเมื่อวาน ขยับไม่ได้เลย เราจะมา กินน้ำหมี่ ซาลาเปา ร้อนๆคือจะบอกว่าน้องอ่ะชอบกินซาลาเปามาก ทุกตลาดต้องกินค่ะต้องได้กินค่ะเพราะว่า ชอบมากเนื้อ <laughs>
สักถ่ายตั้งหลังมัน อันนี้มัน อันนามันอยู่มัน
ลูกกองไม่มีเนี่ย
อ๋อ สักถ่ายตั้งหลังมันตี้หันนามันอยู่อ่ะอ๋อ ว่าถ่ายวิดีโออะยาไปกินป้อนนะ
กล้องไม่เห็นข้างหน้าเขาคือแบบ ถ่ายข้างหลัง
ไปกินยังอมมาหวานกัน
ถ้าหิวข้าวไม่กินหนึ่งอันก็อิ่มอ่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็สนุกไปอีกแบบเนาะทุกคนคือแบบ <laughs> ขำมากเลยอะ ทุกคนคือจำได้อยู่นะคะจำหน้า ได้ถึงจะปิดยังไงก็ตามนะคะตอนแรกนี่จะใส่แว่นมาคือแบบ หลานบอกว่าเหมือน อะไรก็ไม่รู้ <laughs> แบบนี้ก็เลยไม่ใส่มานะคะ ตอนนี้ก็แบบว่าคุณแม่คือมาถามบอกว่าเท่าไหร่แบบนี้ เห็นหน้าขำเลยคุณแม่ขำก่อนน้องอีก <laughs> ส่วนคุณป้าข้างๆก็ไม่รู้จักนะคะคุณพี่ข้างๆก็ไม่รู้จัก ส่วนอาณา คุณป้าอีกคนนี่รู้จักน้องนะคือแบบยูพอง <laughs> เพื่อนของแม่ก็ไม่รู้จักนะคะแต่ก็ดูอยู่ว่าคุ้นมากเลยอะไรประมาณนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้ากดไลค์กดแชร์ให้กับน้องด้วยนะคะเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปกดกระดิ่งด้วยนะคะสวัสดีค่ะ <laughs> ผม ตอนแรกๆทำมาก็สวยนะตอนนี้คือแบบเหมือนหมีเนี่ย <laughs> โอเค